สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งครับ อาดัมและเอวาได้รับของประทานจากพระเจ้าคือลูกชายอีกคนชื่อว่าเสท พระเจ้าเป็นความรักที่เต็มด้วยความเมตตาและความห่วงใยนะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 5 ข้อ 21 และ 22 เอโนคอยู่มาได้ 65 ปี จึงมีบุตรชื่อเมธูเสลา หลังจากเอโนคมีบุตรคือเมธูเสลาแล้ว ก็ดำเนินกับพระเจ้า 300 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน ปฐมกาลบทที่ 5 ข้อ 24 เอโนคดำเนินกับพระเจ้าแล้วก็หายไปเพราะพระเจ้าทรงรับเขาไป ถ้านับรุ่นต่อกันมาจากอาดัมและเอวานะครับ มีลูกหลานรุ่นที่ 7 คือเอโนค เขาใช้ชีวิตอยู่กับพระเจ้า จะเห็นว่ามีคนมากมายไม่ได้สนใจพระเจ้า แต่เอโนคสนใจพระเจ้าเสมอ เขามีชีวิตอยู่โดยใช้เวลากับพระเจ้าตลอดเวลานะครับ พี่น้องครับ พวกเราอยากเป็นคนแบบนั้นกับพระเจ้าไหมครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 5 ข้อ 28 และ 29 ลาเมคอยู่มาได้ 182 ปี จึงมีบุตรชายคนหนึ่ง เขาตั้งชื่อบุตรว่าโนอาห์ กล่าวว่าคนนี้จะชูใจเราในการงานของเรา การตรากตรำของมือเรา และจากแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงแช่งสาปไว้ นับจากเอโนคไปอีก3รุ่นนะครับ เขามีเหลนชื่อว่าโนอาห์ ซึ่งโนอาห์เขามีชีวิตที่แตกต่างจากผู้คน เขาจึงเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า พี่น้องครับ ขอเราจะตั้งใจรักษาชีวิตของเราในพระเจ้า แล้วก็ส่ง DNA หรือพันธุกรรมแห่งความเชื่อที่ส่งผลออกมาเป็นพฤติกรรมไปยังลูกหลานของเราจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เพื่อลูกหลานเหลนโหลนของเราจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้านะครับ ในปฐมกาลบทที่ 6 ข้อ 1 และข้อ 5 อยู่มามนุษย์เริ่มทวีมากขึ้นบนแผ่นดินและมีบุตรหญิง พระยาเวห์ทรงเห็นความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจทั้งหมดของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลา พระคัมภีร์บันทึกว่ามนุษย์ขยายเผ่าพันธุ์ และสิ่งที่ส่งต่อกันมาไม่ใช่ DNA แห่งความเชื่อในพระเจ้านะครับ แต่พวกเขาส่งต่อ DNA แห่งความบาป ส่งความคิดชั่วร้ายต่อๆกันมานะครับ พระคัมภีร์บันทึกว่าความคิดในใจทั้งหมดของพวกเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลานะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 6 ข้อ 8 ได้บอกว่า แต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า โนอาห์ยังคงรักษาชีวิตที่จะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า และเขาส่งต่อ DNA แห่งความเชื่อในพระเจ้ากับเชม ฮาม และยาเฟต โนอาห์และครอบครัวจึงยังเป็นส่วนที่เหลืออยู่ของพระเจ้านะครับ เขายังคงรักษาชีวิตที่พระเจ้าโปรดปรานท่ามกลางคนที่คิดชั่วทำชั่วตลอดเวลานะครับ ในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 2 อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม พี่น้องครับ ถ้อยคำของพระเจ้าบอกว่า อย่าทำตามอย่างคนรอบๆตัว แต่จงรับการเปลี่ยนแปลง ในฉบับอ่านเข้าใจง่ายนะครับ ใช้คำว่า ขอให้ยอมรับ คำนี้มาอีกแล้วนะครับ ยอม ให้เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจโดยพระเยซู เมื่อข้างในเราเปลี่ยนแล้ว นิสัยที่เป็นที่ทำให้คนเห็นก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ เราจะรู้ว่าพระเจ้าต้องการอะไร รู้ว่าสิ่งไหนดี รู้ว่าสิ่งไหนพระเจ้าชอบใจ และจะรู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่สมบูรณ์แบบ ขอพระเจ้านำเราที่เราจะแตกต่าง และนำให้เรารักษาความแตกต่างนั้นไว้ อย่าลืมนะครับ ที่จะส่งต่อ DNA แห่งความเชื่อ และความเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าไปยังคนในครอบครัวของเรา พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราเห็นความรักของพระองค์ที่มีอย่างมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้าง พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบคุณพระเจ้าแม้ว่าเราผิดบาปไป แต่พระองค์ยังคงมีแผนการที่ดีสำหรับเราเสมอ พระองค์ยังประทานความสุขใจคือพระเยซูคริสต์ให้กับเรา พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเรา ที่เรายังจะคงรักษาชีวิตให้มีชีวิตที่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไม่ทำตามอย่างคนในยุคนี้ เราจะรับพระเยซูคริสต์เพื่อจะเปลี่ยนแปลงจิตใจข้างใน และอุปนิสัยเราจะเปลี่ยนแปลง ขอพระเจ้าเมตตาท่ามกลางผู้คนที่โหดร้ายมากขึ้น ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของพระองค์ที่ยังคงเหลืออยู่ ที่ยังจะเป็นคนที่พระเจ้าโปรดปราน และขอพระเจ้าเมตตาที่จะส่งต่อพันธุกรรมแห่งความดีของพระองค์ไปยังลูกหลานของเรา การส่งต่อนั้นไม่ใช่แค่การพูดและการสอน แต่การส่งต่อนั้นจะเป็นพฤติกรรมที่เราเชื่อฟังพระองค์ และเขาเห็นว่าเมื่อเราเชื่อฟังพระองค์ เราได้รับความโปรดปราน และชีวิตของเราแตกต่างจากคนอื่น การกระทำของเรานั้นดังกว่าสิ่งที่เราพูด ให้เรารู้ว่าลูกหลานของเราก็เฝ้ามองชีวิตของเราอยู่ ขอพระเจ้านำด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ